ปัจจัยก็ได้นะตามกำลังศรัทธาของเรานะปกติ 99 บาทวันนี้ฟรีสำหรับญาติโยมที่มาถึงแล้วโยมนะขอเรียนเชิญได้แล้วมาแล้วโอ้สาธุโมทนา
ก่อนเดี๋ยวหลินจ๋าเห็นหลินจ๋าแต่ก็
ไม่ ขอให้มีสุข มีสุขภาพแข็งแรงสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิกาโลสิทธิโสสิทธิจังสิทธิปังสิทธิ เอวังเอวังสาธุ สาธุ มีญาติโยมมาเรื่อยๆโยม
ขออนุโมทนา ไปยังบรรดาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้ เดินทางเข้ามาสู่สถานลานบุญของวัดสนามชัยวันนี้ ก็จะได้มีการทำบุญอุทิศให้กับไอ้ไข่เพื่อเสริมบุญเพิ่มบารมี อุปมาเปรียบเหมือนท่านทั้งหลาย วันนี้เรามีปัจจัยอยู่ในกระเป๋าเต็มที่พร้อมที่จะแจกจ่ายให้กับ ทุกๆคน เช่นเดียวกัน ไอ้ไข่ก็ต้องการบุญต้องการ บารมีที่วันนี้บรรดา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้มาเสริมบุญเพิ่มบารมีให้กับไอ้ไข่ เขาก็จะได้ดลบันดาล ความสุขและความเจริญร่มเย็นให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย ก็เป็นประจำในทุกๆเดือน ที่จะได้ ทำบุญให้กับไอ้ไข่ เพื่อเป็นการเสริมบุญเพิ่มบารมี
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิท่านที่มาทำบุญในวันนี้ขอให้บารมีช่วยให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนามีความสุขจนท่วมฟ้าไร้โลคาจงสุขสันต์กันทั้งปีโอกาสดีทำบุญใหม่สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาทีขอจงมั่งมีร่ำรวยถูกหวยรวยโชคหมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านที่มาทำบุญในวันนี้ ขอให้บารมีช่วย ให้หล่อ ให้สวย รวยฉลาด สมปรารถนา มีความสุขจนท่วมฟ้า ไร้โรคาจงสุขสันต์กันทั้งปี โอกาสดีทำบุญใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ขอจงมั่งมีร่ำรวย ถูกหวยรวยโชค หมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนเทอญ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา